แล้วก็ที่สำคัญต้องขอบคุณทาง สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดสุรินทร์นะครับที่เป็นแม่งานในการจัดเตรียมสถานที่ให้กับทุกท่านได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ค่ะหน่วยงานที่ได้มาช่วยแล้วก็สนับสนุนทั้งบุคลากรแล้วก็อุปกรณ์ในวันนี้นะคะ ก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะพี่ใหญ่ของเราองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะ
ครับ ใช่ครับ
ท่านนายกท่านก็เดินทางมาถึงแล้วนะคะก็ท่านได้ดูแลในเรื่องของการจัดเวทีนะคะ
ใช่ครับเห็นท่านอยู่ ครับ
ค่ะ แล้วก็พร้อมด้วยองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมืองนะคะ
ใช่ครับวันนี้ก็จัดเครื่องเสียงพร้อมเจ้าหน้าที่มาควบคุมให้เป็นเสียงดีๆจากที่เราได้ยินกันอยู่ในขณะนี้ครับ
ค่ะสำนักงานจังหวัดสุรินทร์นะคะ ดูแลเรื่องสถานที่นะคะ แล้วก็จะมีภาคีเครือข่ายที่นำเจ้าหน้าที่มานะคะประกอบไปด้วยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดนะคะมีพี่น้องจากอาสาสมัครผู้ถูกคุมประพฤติค่ะ
ครับ ครับ มณฑลฐานบกที่ 25 นะครับนำรถพร้อมกำลังพลอีก 50 นายมาด้วย
ค่ะสำนักงานขนส่งจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็นำทีมมาโดยท่านขนส่งจังหวัดนะคะ จะมีเจ้าหน้าที่น้องๆนะคะ มาร่วมถือป้ายรณรงค์ค่ะ
ครับ พี่ๆตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์และสถานีตำรวจภูธรเมืองสุรินทร์ครับวันนี้ก็นำสายตรวจจักรยาน 50 คัน แล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมอำนวยความสะดวกในการจราจรพร้อมรถโล่นำขบวนอีก1คันครับ
ค่ะด้วยวันนี้นะคะเราเป็นการบูรณาการระหว่าง สำนักงานปภ.จังหวัด แล้วก็ภาคีเครือข่าย แล้วก็พี่ตำรวจนะคะนำโดยท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ได้จัดกิจกรรมพร้อมกันในวันนี้เลยคือ
ครับ
กิจกรรมการปล่อยแถวป้องกันปราบปรามอาชญากรรม รักษาความสงบเรียบร้อย การบังคับใช้กฎหมาย และการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรในช่วงเทศกาลสงกรานต์ 2567 68 นะคะ พร้อมกันในวันนี้เลยนะคะ
ครับนอกจากนั้นก็ยังมีทางกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ 21 นะครับวันนี้ ท่านผู้กำกับก็จัดเจ้าหน้าที่มาพร้อมรถจักรยานยนต์ 20 คน 20 คันนะครับ
ค่ะแล้วก็พี่ที่นำทีมขบวนของเราไปวนในรอบนี้นะคะ ก็จะเป็นหน่วยเดิมนะคะ พี่จากตำรวจทางหลวงสุรินทร์นะคะ